สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโอ๊ต ปราโมทย์แอบจีบนางเอกมินพีชญาเรียกได้ว่าในขณะนี้เป็นประเด็นในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากจากกรณีที่ทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาใบ้คำปริศนาเอาไว้ว่ามีคนสงสัยว่าพี่หมีกำลังตามจีบนางเอกยิ้มสวยอยู่หรือเปล่าเพราะเห็นลงแคปชั่นเหมือนกันแถมเพื่อนสนิทยังมาเม้นแซวพี่หมีและนางเอกยังมาเม้นให้อีกอืมพี่หมีน่าจะจีบแหละมั้งแต่นางเอกจะเล่นด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆนางเอกโสดแล้วนี่มีสิทธิ์จะสนิทใครก็ได้เนอะอีพิมภรรยาพี่หมีซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนโยงไปที่นักร้องหุ่นหมีอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ปาทานส่วนนางเอกยิ้มสวยก็โยงไปที่มินพีชญาวัฒนามนตรีอีกทั้งระยะหลังโอ๊ต ปราโมทย์นั้นก็มักไปกดไลค์รูปของมินพีชญาอยู่บ่อยๆซึ่งชาวโซเชียลก็ได้จับพิรุธว่าทั้งคู่ยังได้โพสต์แคปชั่นใกล้กันโดยเมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้วทางด้านโอ๊ต ปราโมทย์ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเศรษฐกิจก็แย่หาลูกสะใภ้ให้แม่ก็ยากต่อมาไม่นานทางด้านมินพีชญาก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเศรษฐกิจว่าแย่แล้วหาลูกเขยให้แม่ยากกว่าซึ่งยิ่งทำเอาบรรดาชาวโซเชียลมีความอยากรู้มากมายกันเลยทีเดียวว่าคู่นี้อะไรยังไงกันแน่เพราะตอนนี้กำลังโสดอยู่ทั้งคู่ล่าสุดโอ๊ตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์เพจดังที่นำข้อมูลมาเสนอว่าอุ๊ยมีคนจับตาความสัมพันธ์มินพีชญากับโอ๊ต ปราโมทย์ว่ะพอรปภบอกว่าโอ๊ตอาจไม่ได้ตามจีบมินคู่นี้คือแค่เพื่อนกับพ่อแต่โอ๊ตมีสาวใหม่คุณแล้วแน่นอนเคเคชื่อแพทตอบท้ายด้วยแฮชแท็กมินหนีไปซึ่งโอ๊ตได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจะหนีทำไมอะไม่เคยคุยกันเลยมาแต่เรามันดูแย่มากเลยหรอถามจริงพร้อมกับอีโมติคอนมองบนงานนี้ช่องคอมเมนต์ร้อนแรงมากเมื่อแฟนๆพากันเข้าไปคอมเมนต์และส่งใจให้โอ๊ตกันรัวๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ